ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับต้องการที่จะขายนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลวังดาล นะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ ที่ดินติดถนนเส้น 33นะครับ ถนนสุวรรณศร นะครับ เป็นถนนสุวรรณศรนะครับ ถนนเส้น 33 ถ้าเราออกจากหน้าแปลงที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ คือแปลงนี้เลย นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายคือแปลงนี้ นะครับ นี่เลยนะครับ หน้ากว้างนะครับ ตั้งแต่ เสาปูนตรง ที่มีป้ายขาดตรงนั้นนะครับ เสาปูนตรงนั้นเลย นะครับ อยู่แนวร่องเนี้ยนะครับ แล้วก็ยาวไปนะครับ ยาวตามถนนนะครับ ยาวเนี่ยตามแนวตรงไปเลยนะครับ หน้ากว้าง100 เมตร นะครับ หน้ากว้าง100 เมตรนะครับ ก็คือตั้งแต่เสาตรงเนี้ยนะครับ ยาวไปนู่นเลย นะครับ ไปถึง ทิว ต้นพุ่มนู้นนะครับสูงๆนะครับ แล้วก็มีแนวเสาปูนอยู่ตรงนั้น นะครับ หน้ากว้างตั้งแต่ตรงนั้นมาเนี่ยนะครับ100 เมตร นะครับ จะเป็นแนวตรงตลอดเลยนะครับ แนวตรงนะครับ พอมาถึงช่วงพอเลยแปลงของเราไปเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มโค้งนิดๆนะครับ โค้ง นะครับ จะเริ่มโค้งหน่อยๆนะครับ โค้ง แล้วตรงนั้นนะครับ ตรงที่มองเห็นตรงนั้นที่มีตึกนะครับ ตรงนั้นถ้าเราตรงนั้นจะเป็นยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นตรงนั้นแล้วก็ ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ตรงหน้าสนามกอล์ฟเครือสหพัฒน์นะครับ จากที่ดินไปก็ประมาณสัก600-700 เมตรนะครับ ก็จะเป็นยูเทิร์นนะครับ ก็อยู่ใกล้ยูเทิร์น ที่ดินอยู่ฝั่งขาลงนะครับ ขาลงกรุงเทพนะครับ ฝั่งนู้นคือฝั่งขาขึ้นนะครับ ฝั่งขาลง นะครับ จาก เราเนี่ยนะครับ ถ้าเราวิ่งไปด้านซ้ายมือนะครับ เราก็จะไปที่ อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ ตัวจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ไปนครนายก นะครับ ไปนครนายกแล้วก็ไป วิ่งออกจากนครนายกนะครับ จะมี2เส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งจะไปสระบุรีนะครับ แต่อีกเส้นหนึ่งก็จะไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ เสมอถนนเลยนะครับ เสมอถนนเส้น33ถนนสุวรรณศรนะครับ เป็นถนนสี่เลนเนี่ยนะครับ ระดับ พื้นที่เนี่ยเสมอถนนเลยนะครับ แล้วด้านท้ายก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ ก็จะ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ไม่ต้องถมเลยนะครับ นี่นะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปแปลงนะครับ อย่างนี้เลย นะครับ อันนี้เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ เราจะติดถนน เส้น33นะครับ ถนนสี่เลนสุวรรณศรเนี่ยนะครับ หน้ากว้าง100 เมตรนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อที่12 ไร่ 1 งานนะครับ กับอีก82 ตารางวานะครับ เนี่ยนะครับ คือแปลงนี้ 12 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวานะครับ ตรงนี้นะครับทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ตั้งไว้นะครับ ไร่ละ1,600,000 บาทนะครับ ติดถนน4เลนนะครับ อันนี้บัตรแจ้งไว้ก่อนนะครับ ไร่ละ1,600,000 บาทนะครับ 1.6 ล้านนะครับ หน้ากว้าง100 เมตร ตรงนี้ซื้อ ถ้าคุณท่านใดนะครับ ที่มีทุนทรัพย์ นะครับ พอนะครับ ชวนเพื่อนชวนพี่มาหุ้นกัน จะได้ที่สวยๆเลยนะครับ จากตรงหน้าถนนสุวรรณศรเนี่ยนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปนะครับ ไปตรงที่บัตรจอดรถนะครับ ก็จะค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมนะครับ พอไปถึงบัตรจอดรถแล้วก็จะหักไปตรง ด้านท้ายรถนิดนึงนะครับ แล้วก็จะหักไป ด้านท้ายก็ระบุติดทางสาธารณะชัดเจนนะครับ นี่เลยนะครับ จากตรงนี้ไปสนามกอล์ฟเครือสหพัฒน์นะครับ ประมาณ 600-700 เมตรเท่านั้นเองนะครับ สนามกอล์ฟเครือสหพัฒน์อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สนามกอล์ฟนิวไซต์นะครับ เราก็จะเลี้ยวเข้าตรงตึกตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นถนนหลวงนะครับ ชนบทวิ่งเข้าไปหาเขานู่นนะครับ สนามกอล์ฟ นิวไซต์ก็จะอยู่ติดเขานู่นเลยนะครับ อยู่ใกล้ที่ท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเป็น สนามกอล์ฟนะครับ ตรงนี้ นะครับ ติดถนน เลยทีเดียวนะครับ คุณท่านใดนะครับ ที่ต้องการทำเป็น ลานโกดังพักสินค้านะครับ หรือว่าต้องการทำเป็น ปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันเป็นโกดังพักสินค้าเป็น โรงงานรับซื้อ สิ่งของก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับไร่ละ1,600,000 บาทเนี่ยนะครับ ก็ราคานี้ก็ต่อรองกับ คุณพี่เขาได้โดยตรงนะครับ เจ้าของนะครับ นี่เลยนะครับ หน้ากว้าง100 เมตรนะครับ หน้ากว้างกัน นู่นเลยนะครับ ถึงริมนู่นเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ เนื้อที่12 ไร่ 1 งาน นะครับ กับอีก 82 ตารางวานะครับ ส่วนราคาเนี่ยนะครับ เห็นคุณพี่เขาบอกว่าราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับลดหย่อนได้ นะครับ สนใจก็มาคุยรายละเอียดกัน ตรงๆเลยนะครับ มาคุยมาต่อรองกันนะครับ ก็จะได้ พื้นที่สวยๆเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้า ท่านเดินทางจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหรือว่าท่านเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ132 กิโลนะครับ ต้องขออภัยนะครับ130 กิโลนะครับ แล้วก็สนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ131 กิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต130นะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ131 กิโล ชลบุรี133 กิโลนะครับชลบุรี นะครับ เปรียบเทียบจากตลาดโรงเกลือนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับอรัญญประเทศนะครับ112 กิโลนะครับ ฉะเชิงเทรา90 โลเท่านั้นเองนะครับ เราจะอยู่แนวตรงนะครับ อยู่แนวตรงก่อนเนี่ยนะครับ จะมีหลักปูนอยู่ตรงป้ายตรงนี้นะครับรถ สงสัยรถจะมาดันทิ้งนะครับ ป้ายหรืออะไรสักอย่างนึงครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้เลย นะครับ เราก็จะได้หน้าที่อยู่แนวตรงอย่างเงี้ยนะครับ นี่เลยนะครับ จะตรงแบบนี้เลย นะครับ พอเลยหน้าแปลงที่ดินของเราไปก็จะเริ่มโค้งนิดๆนะครับ เนี่ยนะครับ โค้งแค่หน่อยเดียวนะครับ โค้งแค่นิดเดียวเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับ จะโค้งแค่นิดเดียวนะครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำ เป็นปั๊มได้เป็นอะไรได้หมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนสี่เลนนะครับ นี่เลยนะครับ แนวนี้เป็นแนวตรงตลอดเลย นะครับ ก็ฝากคุณไว้ด้วยนะครับ ที่สนใจนะครับ เนื้อที่ 12 ไร่ 1 งานกับอีก 82 ตารางวานะครับ ส่วนราคานี่ต่อรองได้นะครับ ต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลย นะครับ ต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับไร่ละ1,600,000 บาทนะครับ ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ นี่นะครับ สี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ตัวเจ้าของนะครับ อยู่แถวปราจีนนี่เองนะครับ เป็น เจ้าของอยู่ปราจีนนะครับ เป็นเจ้าของเดิมนะครับ เป็นเจ้าของเดิมเลยนะครับ อันนี้ ไม่ได้เป็นของนายทุนนะครับ เป็นของเจ้าของนะครับ เป็นของชาวบ้าน นะครับ ก็ราคาก็มาต่อรองกับเจ้าของโดยตรง นี่นะครับ ตั้งอยู่ตำบลวังดาลนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ติดถนนสุวรรณศร นี่นะครับ จากตรงนี้นะครับ ไปนครนายกนะครับ50 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ไปนครนายก นะครับ จากนครนายกไปที่รังสิตก็อีกประมาณสัก70 กิโลนะครับ รวมๆแล้วก็100 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ คุณท่านใดต้องการซื้อที่เก็บนะครับ เป็นมรดกให้ลูกให้หลานเนี่ยแปลงนี้ไม่น่าจะผิดหวังนะครับ หรือต้องการทำปั๊ม ทำเป็นโกดังพักสินค้านะครับ หรือซื้อเก็บไว้ก่อน ก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ทางคุณพี่เจ้าของ แกต้องการจะขายนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ หรือโทร 098 007 5266 นะครับ 098 007 นะครับ 5266 นะครับ บัตรก็ยินดี จะพาคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มาชมพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็คุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงเลย นะครับ นี่นะครับก็จะมานี่เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตัดตรงมาตั้งแต่หน้าถนน นะครับ ตรงมหาบัตรนี่เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับเป็น ที่โคกสวนมันอย่างนี้เลยนะครับ เสมอถนน นะครับ ด้านท้ายนี่จะสูงกว่าถนนด้วยนะครับ เหมือนนะ ท้ายจะสูงนะครับ แล้วก็ slope ลงหน้าหาถนนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องถมเลยนะครับ หรืออาจจะตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ ด้านท้ายก็ระบุเป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับ ด้านท้ายนะครับ นี่นะครับก็จะตัดมาเนี่ยนะครับ ตามแนว ทางเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับ จากตรงนี้ก็ตัดตรงไปหาตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงริมตรงเนี้ยแล้วก็ตัดตรงเลยนะครับ ตามรูปแปลงเนี่ยครับ ตามรูปโฉนดนะครับ ตัดตรงแบบนี้เลยแล้วก็ไปถึงทิวกอไผ่ นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องถมนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องถมเลยนะครับ ส่วนราคาก็มาคุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ขอนะครับ ขอให้ร่ำรวยด้วยกันทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอ จบนะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ เนื้อที่ 12 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวานะครับ อยู่ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้าเราตรงไปเนี่ยนะครับ ไปอีกนิดเดียวก็จะเข้าเขตอำเภอประจันตคามนะครับ อำเภอประจันตคามแล้วก็จังหวัดปราจีนเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ